สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับฟานป้ายยานะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง Corsair อีกแล้วนะครับ Corsair ก็เป็นสปอนเซอร์เรามานานมากๆแล้วนะ แต่ว่าทำไมผมอยากจะมาแนะนำคีย์บอร์ดใหม่ใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนแรกผมใช้อยู่เดี๋ยวผมหยิบให้ดูเลย เอาแบบ real ๆเลย ก่อนหน้าที่ Corsair มาเป็นสปอนเซอร์ผมผมใช้รุ่นแรกของรุ่นเนี้ยรุ่นที่ ตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับ ฟ้าร้องหนักมากนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ใช่เอฟเฟกต์ที่เราใส่นะครับ เรายังไม่มีทีมงานเอฟเฟกต์ขนาดนั้นนะครับ อันที่ผมใช้ส่วนตัวคือรุ่นแรกก่อนรุ่นนี้นะครับ แล้วพอ Corsair มาสปอนเซอร์ผมก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น อาร์ จี บี ดีมากนะครับ ที่ผมชอบอันนี้เพราะอะไร มันเงียบ ตอนแรกผมใช้รุ่น เค เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็มาเป็น เค เจ็ดสิบ อาร์ จี บี นะครับ แต่ตอนนี้เราอัปเกรดมาอีกแล้วนะครับ ได้มาอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ เค เจ็ดสิบ RGB Pro นะครับ ครับรุ่น Pro เนี่ยดียังไงใช่ไหมครับ เอาอย่างแรกเลยแล้วกันนะครับ เขาเพิ่มนะครับตัว processing นะครับ ชื่อ AXON นะครับ AXON นี่ดียังไงใช่ไหมครับ เพราะว่า Corsair เนี่ยคีย์บอร์ดเขาเนี่ยมีทั้งไฟ อาร์ จี บี นะครับ แถมต้องให้เรากดเนี่ย ปกติแล้วถ้าสมมติคีย์บอร์ดบางอันนะ เรากดแบบตัว F แล้วเราพลาดไปโดน D ด้วยกันอ่ะ มันก็จะเป็นเอา F ก่อนแล้วค่อย D แต่อันเนี้ย processing มันเร็ว มันคือไปคู่กันได้เลยนะครับ แถมมันมีหลาย ๆ อย่างประมวลทุกอย่างในนี้มันใช้เยอะมาก ไม่ว่าจะดูแลเรื่องไฟนะครับ บางคนไปทำไฟให้มันไหลไป บางคนไปแต่งไฟตรงนี้ให้เรากด ดับเบิลยู เอ เอส ดี ให้มันมีสีชัดอะไรอย่างเงี้ย ว่าเป็นสีแดงตรงนี้ อันอื่นเป็นสีขาวอะไรเงี้ยแต่งได้ แล้วให้มันวิ่งแบบที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็ได้เนี่ย รวมถึงแบบเราต้องการความเร็ว พวกนี้นะครับมันใช้การประมวลผลหมดนะครับ พอเขาเพิ่มนะครับตัว AXON เนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เร็วขึ้น แปด เท่านะครับ จุดดีคืออะไรใช่ไหมครับ Input lag ถ้าเราเล่นเกมเนี่ยแล้วเราใช้คีย์บอร์ดพวกนี้บางทีเรากดเหมือนเมาส์อะนะครับเหมือนจอทุกอย่างเนี่ย Input lag คือศัตรูของคนเล่นเกมเลยนะ ไม่ว่าเราจะเล่นเกม FIFA เราจะเล่นเกม Call of Duty เกมยิงเกมอะไรก็ได้เนี่ย Input lag เนี่ยสำคัญมาก Input lag คืออะไร ถ้าผู้ชมเห็นตัวเมาส์ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้นะ สมมติเลื่อนอย่างเงี้ยเราเราต้องการให้เลื่อนไปอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเมาส์แม่งเดินช้าเหมือนตามนิ้วผมเงี้ยมันก็ทำให้เราเล็งไม่ได้อะนะครับอารมณ์เดียวกันนะครับเหมือนกับคีย์บอร์ดเหมือนกัน ถ้าสมมุติเรากดไปซ้ายไปขวาเงี้ยแล้วมัน delay เสี้ยววิเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยอาจจะแบบชนะเกมยิงกลายเป็นแพ้เกมยิงโดนยิงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวใหม่เนี่ย เค เจ็ดสิบ RGB Pro เนี่ย Input lag น้อยมากนะครับทำให้เราเนี่ยมีการตอบสนองที่ดีขึ้นนะครับ แต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับท่านผู้ชมลองสังเกตว่าตอนนี้ผมก็ สี่สิบเอ็ด แล้วอะปีนี้ แล้วไอ้เจมส์ก็สามสิบแล้วไอ้หมูอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราอายุกันสิบสี่ สิบห้าเหมือนเดิมแล้วการที่เราเล่นเกมเนี่ยเราชอบตลอดชีวิตอยู่แล้วนะครับเราจะเล่นเกมไปจนวันตายถูกไหมเราไม่อยู่ดีหยุดเล่นเกมหรอกแต่ว่าบางทีเนี่ยไลฟ์สไตล์มันก็ต้องเปลี่ยนบ้างนะครับท่านผู้ชมลองคิดดูดิท่านผู้ชมอายุแบบสามสิบห้าอย่างเงี้ยท่านผู้ชมพาแฟนกลับมาบ้านอ่ะแม่งมีแบบของเป็น อาร์ จี บี ฟูทุกอย่างไปเสร็จปั๊บเท่ไหมเท่เท่ในกลุ่มเพื่อนเรานะครับสาวๆเขามองเขาคิดในใจโอ้โหไอ้นี่มันเป็นเด็กยังไม่โตเด็กเด็กโขงหรือเปล่าวะเพราะฉะนั้นเนี่ยรสนิยมในการที่เราต้องการอะไรที่มันไม่ได้ดูเป็นเกมอย่างเดียวอะแต่ดูเรียบหรูและยังมีความเป็น gaming เชื้อสาย gaming มันยังอยู่เนี่ยผมว่ามันสำคัญนะครับคีย์บอร์ด Corsair เนี่ยผมรู้สึกว่ามันพัฒนาขึ้นมาตรงที่รูปทรงมันดูสไตล์แบบสแกนดิเนเวียนหน่อยมันจะดูแบบตกแต่งสวยอะแนวแบบสวีเดนเดนมาร์กหน่อยเรียบหรูนะครับก็เนี่ยมีคำเขียน Corsair เป็นฟอนต์สวยๆตรงนี้นะครับที่วางที่พัก ข้อมืออย่างเงี้ยกับดูกำลังดีเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจอที่มีแบบบอกนู่นนี่เราแล้วก็เป็นแบบสีไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้เป็นโลโก้ Corsair ด้วยนะครับทุกอย่างดูท่านผู้ชมเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงก็ดูสวยงามนะครับแถม ถ้าใครชอบแบบคีย์บอร์ดที่มีเสียง อย่างเงี้ย ซึ่งมันจะให้ความมันในการเล่นเกมหรือทำงานบางทีคนชอบพิมพ์แบบเนี้ยมันมีเสียงตอบสนองก็ถือว่าโอเคนะครับอันนี้เป็น Cherry Blue นะครับแต่ท่านผู้ชมเลือกได้นะครับว่าท่านผู้ชมชอบแบบเสียงเงียบๆชอบแบบให้มันตอบสนองดีๆให้มันแบบเด้งกลับคืนเร็วหรืออะไรเงี้ยท่านผู้ชมก็ไปเลือกตามสีที่เขามีให้นะครับส่วนตัวที่ผมชอบนะครับปกติแล้วเนี่ยคีย์บอร์ดอย่างที่ผมบอกอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วผมรำคาญมากที่มันเป็นอย่างเงี้ยเป็นสายไฟมาอย่างนี้เลยแล้วเราถอดไม่ได้ พอถอดไม่ได้เสร็จปั๊บคือคีย์บอร์ดเนี้ยรับใช้ผมมานานมากดีมากผมชอบทุกอย่างเลยนะ ไม่เคยมีอะไรที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับคีย์บอร์ดนี้เลยทน ดูสวยงามดูเรียบหรูนะครับอย่างเดียวเลยถ้าผมแบบที่ผมไม่ชอบเลยคือ เนี่ย <laughs> มันต้องเสียบสองอันเนี้ยเพราะว่าคีย์บอร์ดมันทำได้หลายอย่างมันต้องดูแลเรื่องไฟดูแลเรื่อง input หลายๆอย่างอ่ะมันก็เลยต้องใช้เยอะนะครับแล้วผมรำคาญมากเพราะว่า ข้างหลังเครื่องผมเนี่ย ช่อง ยู เอส บี มันน้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะกูเสียบทุกอย่างจริงๆในนั้นนะครับ มันก็เลยทำให้ผมมาเบื่อมากไม่ต้องห่วงแล้วครับท่านผู้ชมนี่ ยู เอส บี ซี ตัวเดียวอยู่ ถอดง่ายอยากจะไปเล่นเกมบ้านเพื่อนนะครับแต่ว่าไม่อยากเอาไปด้วยอยากจะไปทำงานที่ Starbucks แล้วก็เอาแบบ เฮียไม่มีใครเอา <laughs> ไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใครในโลกนี้เอาคีย์บอร์ดแล้วก็ยกแบบ mini พี ซี ไปทำงานแน่นอนอันนี้นะครับอันนั้นก็เกินไปนะครับเมืองนอกมีนะแต่เมืองไทยไม่น่ามีนะครับ นั่นแหละแต่จะยกไปไหนจะยกไปออฟฟิศกลับมาบ้านเล่นเกมต่ออย่างเงี้ยก็ได้นะครับท่านผู้ชมไม่อยากจะใช้ที่วางข้อมือแล้วแต่คนนะอันเนี้ยอย่างส่วนตัวผมผมจะไม่ใช้แต่ผม ผมเป็นคนชอบคีย์บอร์ดตั้งแบบนี้ กำลังดี แต่ บางคนอาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมทำงานหนักหรือชอบก็เอานี้มาใส่ง่ายก็ทำงานได้นะครับจริงๆใส่ง่ายมากเลย เนี่ย มันเป็นแม่เหล็ก มันสุดยอดตรงนี้แหละ มันทำให้เรียบหรูขึ้นนะครับ compare กับอันเก่าที่อย่างที่ผมบอกว่า มันจะต้องเป็นตัวยัดลงไปมันเป็นเหมือนแบบช่องอ่ะให้เสียบลงไปนะครับ แต่พอเป็นอันนี้อย่างที่ผมบอกมันง่ายมากเลยมันเรียบหรูขึ้นดูดิ แบรนด์ Corsair เป็นแบรนด์ที่ผมชอบมากมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่าสมัยก่อนแรมผมก็ใช้ของ Corsair เคสแต่ก่อนเมืองไทยยังไม่มีขาย เจ็ดร้อย ดี มั้ง ผมต้องบินไปซื้อที่ฮ่องกงแล้วหิ้วกลับมา จนคนแม่งงงมึงหิ้วคอมเปล่ากลับมาทำไมเนี่ย ผมก็เป็นนะครับ แต่ว่าเหตุผลที่ผมชอบ Corsair เลยคือ ทุกอย่างของเขามันดูไม่ gaming จ๋าคุณสมบัติและประสิทธิภาพของเขาอะ gaming โคตรๆเลยแต่ look แล้วก็สไตล์อะดูให้มันเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็ดูเรียบหรูดูแบบดูของแพงอะนะครับ ไม่ได้ดูเป็นของเล่นเด็กนะครับ นั่นคือสิ่งสำคัญที่ผมชอบเคสสีดำสวยมากนะครับ ตอนนั้นแล้วผมก็ไปใช้เป็นเคสสีขาวของ Corsair ก็ดีนะครับเมาส์ของ Corsair เนี่ยราคาก็ถูกนะครับแถมคุณภาพดีมาก ปกติผมใช้นะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามาใช้ เพราะว่าเราย้ายคอมไปข้างล่างเนี่ยท่านผู้ชมแค่ดูดิผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติมแล้วว่าคีย์บอร์ดมันสวยงามมาก ดูไม่เป็นคีย์บอร์ด gaming แต่เป็นคีย์บอร์ดที่ใช้เล่นเกมดีมากนะครับ ส่วนถ้าใครทำงานอยากแต่ง workstation ของตัวเองให้สวยงามเรียบหรูนะครับ ผมแนะนำ Corsair เพราะว่าใครก็ใช้ได้ จริงๆคีย์บอร์ดมันคือคีย์บอร์ด แต่ประสิทธิภาพของการที่จะเอาคีย์บอร์ดมาเล่นเกมเนี่ย มันต้องใช้ของที่ประสิทธิภาพสูงอะไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ทนทำได้หลายอย่าง การเล่นเกมอะมันใช้เกินงานอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคีย์บอร์ดคุณเลือกคีย์บอร์ดที่เป็น gaming อะผมว่าเอามาทำได้ทุกอย่าง แต่ถ้าคุณไม่ชอบสไตล์ gaming ผมแนะนำ Corsair เพราะ Corsair เขาทำออกมาให้สไตล์ดูเรียบหรูดูเป็นของแพงนะครับ ไม่ต้องคิดว่าคุณจะต้องเล่นเกมเท่านั้นนะครับ ถึงจะซื้อคีย์บอร์ด Corsair นะครับ จริงๆ คุณทำงานทั่วไปคุณไม่ได้เล่นเกมเลย คุณซื้อคีย์บอร์ด Corsair ก็ผมว่ามันดีมากอะสโลแกนของคีย์บอร์ดนี้นะครับ คือ one for all design for everyone นะครับ แปลว่าอะไรใช่ไหมก็คือคีย์บอร์ดเนี่ยใช้ได้ทุกคนนะครับ one for all นะครับ แล้วก็ design for everyone คือเขาออกแบบมาเนี่ยเขาคำนึงไม่ใช่แค่ถึงเกมเมอร์เขาคำนึงถึงคนใช้ทำงานบ้าง คนอยากจะมีคีย์บอร์ดสวยๆ ไว้ที่บ้าน คนที่เล่นเน็ตเฉยๆ แต่ต้องการดีไซน์ที่เรียบหรูนะครับ พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับนั่นแหละครับ ถ้าใครสนใจของของ Corsair นะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ จริงๆ เป็นของดีคุณภาพสูงราคาดีนะครับ ลองไปดูได้ในลิงก์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเดี๋ยวผมขอเวลาไปกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวกลับมาไม่ได้เล่น Call of Duty นานแล้วว่าได้คีย์บอร์ดใหม่มา ต้องจัดคอซะหน่อยแล้ว แล้วก็คีย์บอร์ดอันเก่าผมก็จะไปให้ลูกน้องผมนะครับเอาไปเล่นเกมต่อคืนนี้มึงโหลดคอมาด้วย ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ